ไปหนึ่งไปเร็วนะลงไปเร็วนะเขาลงนะครับเราขึ้น
เป็นนะดูเดี๋ยวมันเหมือนกับ บ้านร่องกล้า นะแจกตรงนี้เลย ใช่เนี่ยขวามือข้างหน้าเนี่ย
อย่ายกกลวยให้นะ ผมนี้เฉย
ขอแป๊บหนึ่งขอแป๊บหนึ่ง สวัสดีค่ะ
อย่าว่าเขาเกี่ยวนะก็
เด็กๆเดินครับทีละแถวครับทีละแถวเลย
จ๊ะเอ๋ <laughs> มันคืออะไรอะลูกอร่อยใหญ่เลยดูสิ อร่อยไหมคะ <laughs>
โอ้โห โอ้โห โคตรเท่เลยไอ้สะพานนั่นแหละ เอ้ย นี่นี่ค่ะคุณแม่รับก็ได้นะครับคุณเอ้
เฮ้ย
ย บึ๊บเลย อ่าสวัสดีเอาตังใส่ถุงไว้ลูกใส่ถุงไว้ใส่ถุงไว้เออ ไหนถุงอยู่ไหนถุง ไม่มีถุง รับตังค์ไว้ลูกรับตังค์ด้วยค่ะคุณแม่รับแทนเลยก็ได้นะครับคุณแม่รับแทนเลย อ่าสวัสดีครับลูกครับครับเป็นไงอ่าเอาตังค์ใส่ถุงไว้ มีเด็กคนนึงไม่มีถุงอ่ะดูถุงให้เด็กหน่อยนะเนี่ย
เซเว่นเซเว่น
นมอยากกินนมอยากกินนม ไม่เห็นกินด้วยอ่ะ อมอย่างเดียวไม่ อยากอยากได้เต็มที่แล้วเตรียมอุ้ยชุดน่ารักมาก ขนมค่ะแต่ชุดสวยยิ้มหวานให้ทีนึงยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวานได้ไหมยิ้มหวานยิ้มยิ้มให้กล้องยิ้มให้กล้องยิ้มให้กล้องยิ้มหนึ่งสองสาม
สวัสดีจ้า
ครับ นี่เนินจูเนียร์เลย
สวัสดีจ้า
เออน่ารักจังเลยลูก
เก็บเก็บเก็บตังค์ไว้ลูกเก็บตังค์ไว้
ของส่วนตัวเอาใส่กระเป๋าใส่กระเป๋าข้างหลังนะ หนูใส่ไหนใส่ข้างหลังเปล่า
ใส่แล้วลูกใส่แล้วใส่แล้ว
อันนี้กระบะใหญ่มาก
<laughs>
ใบใหญ่
เดียวเลยใบใหญ่ ใส่นะ
อืม
อ่ะ สาวสาวคิตตี้เล็กไปแล้วคนนี้ เสื้อผ้าเด็ก นี่ค่ะ อ่านี้อ่าไปเดินเลย
นั่นแน่ใส่ไปเลยสอง
นี่ครับ confirm ครับ ธนาคารที่เด็ก
แล้วก็วันครับวันนี้
เก็บตังค์ไว้ก่อนนะ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวแม่ไปจำที่เดิมนะครับ
กันเองดูดิ
วันที่ยี่สิบสี่นี่สามเดือน
เออจะสามเดือนแล้ว
นี่ชุดออกงานเลยนะ
สวยเลยอ่ะดูสิ อืมสวยเลยเด่น
ครับสวัสดีครับและวันนี้นะครับก็เป็นวันสำคัญแห่งชาติวันหนึ่งนะครับนั่นก็คือเป็นวันพ่อแห่งชาตินะครับตรงกับวันที่ห้าธันวาคมของทุกๆปีนะครับและปีนี้นะครับเราก็มาทำมาทำประโยชน์หรือว่ามาทำกิจกรรมต่างๆนะครับเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลนะครับแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหา ภูมิพลอดุลยเดชมหาราชนะครับบรมนาถบพิตรนะครับเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระองค์ท่านตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านร่องกล้านะคะก็คืออยู่ในบริเวณอุทยานแห่งชาติร่องกล้าค่ะในบริเวณนี้ที่เราอยู่เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเหมือนหมู่บ้านชาวเขา
ใช่ชาวม้ง
ชาวม้งเนี่ยแหละ
แล้ววันนี้เราเอาอะไรมาบ้าง
วันนี้นะคะตอนนี้กำลังแจกขนมให้กับน้องๆเด็กๆอยู่ซึ่งเด็กเยอะมากเยอะจริงๆนี่
นอกจากขนมแล้วเรายังมี
ก็ยังมีถุงยังชีพนะคะแล้วก็ยังมีผ้าห่มกันหนาวมีเสื้อแจกให้ด้วยค่ะ
ประมาณสักที่เราเอามาทำกิจกรรมในวันนี้ก็ประมาณหนึ่ง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ชุดนะครับของทุกๆปีนะครับวันนี้ก็พวกเราก็เป็นวันพ่อแห่งชาตินะครับได้ทำกิจกรรมดีๆอย่างนี้ก็ถือว่าถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ท่านนะ
ใช่
อืมครับผมก็ยังไงก็ติดตามกิจกรรมของมูลนิธิร่วมกตัญญูไปกับเรานะครับว่าวันนี้ประชาชนเนี่ยจะมารับถุงยังชีพแล้วก็มีผ้าห่มกันหนาวให้ด้วยนะครับ นะครับน้องทัพทิม
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ต่อแล้ว
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับพี่ทั้งสองคนนะครับอันนี้เป็นบรรยากาศของ นะครับสิ่งของที่เป็นผ้าห่มที่แจกผู้ใหญ่นะก็อยู่ตรงนี้นะครับ